ดีสาม ดีหนึ่ง เลือกสองช่องครับ เลือกสองหมายเลข ดี ดีสาม ดีหนึ่ง
เบอร์หนึ่ง บัตรดีไม่ประสงค์ลง บัตรดีเบอร์สอง เบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์สาม บัตรดีเบอร์หนึ่ง
ไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด
เบอร์สาม
ดีสามไม่เลือก
บัตรดีเบอร์หนึ่ง
บัตรดี
บัตรดีเบอร์
บัตรดีสาม
บัตรดีสอง
ครับ
บัตรเสีย
เลือกผู้ใด
การ
สาม
ไม่ประสงค์เลือกผู้ใด บัตรดี
ดีหนึ่ง ดีหนึ่ง ไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด
บนห้องก็ได้อ๋อตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ยืด
ก็ช่องไม่ไกล
แต่มันเกิดขึ้น
นับตั้งแต่ที่รับสมัครมานะครับจนถึงวันนี้นะครับก็ไม่มีปัญหาและอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ซึ่งอบจเนี่ยได้มีการเตรียม การเลือกตั้งเอาไว้เป็นปีนะครับ งบประมาณเรามีทั้งสิ้นห้าสิบกว่าล้าน เพราะฉะนั้นเราสนับสนุนทุกอย่างครับ ปัญหาอุปสรรคไม่มีนะครับเรามีทีมงานที่เข้มแข็งในการทำงานทุกอย่างเตรียมพร้อม ก่อนที่มีการเลือกตั้งก็ไปอบรมที่กรุงเทพนะครับได้รับการฝึกอบรมมาอย่างดีแล้วก็มาถ่ายทอดให้น้องๆรับทราบครับไม่มีปัญหาครับ
เรื่องเรื่องของพื้นที่ห่างไกลที่ขาดการสื่อสารอะไรตรงนี้นี่มีบ้างไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าเราได้ใช้ของเช่าของ ที โอ ที เป็นระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ทุกอย่างจะ perfect หมดเลยครับไม่มีปัญหาในการสื่อสารครับ
ครับในในเรื่องของความคาดหวังว่าผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ท่านคิดว่าประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เอ่อก่อนหน้านั้นนะครับผมเคยตั้งเป้าไว้ประมาณ แปดสิบ นะครับเพราะว่าเราห่างเหินกันจากการเลือกตั้งมา เจ็ดแปด ปี แต่พอมามีข่าวว่ามีโควิดขึ้นมาเนี่ย จาก แปดสิบ ผมลดเหลือประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าสุดยอดแล้วเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วคนมักจะกลัวโรคติดต่อ ก็เลยเป็นอุปสรรคในการเลือกตั้งนะครับคิดว่าชาวบ้านเนี่ยคงคงจะกลัวหวาดกลัวกันอยู่เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ของที่ผมตั้งไว้จาก แปดสิบ เนี่ยก็น่าจะเหลือสัก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ในเรื่องของการนับคะแนนนะครับ ว่าเราจะสามารถดำเนินการจัดการเนี่ย ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบผลอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยจะใช้ระยะเวลาสักประมาณเท่าไหร่
เอ่ออีกตอนที่ผมคาดหมายว่าตอนนั้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับผมคาดหมายว่าประมาณสัก ห้าทุ่ม นะครับแต่ตอนนี้ถ้าคาดหมายว่าจะเหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าไม่เกิน สี่ทุ่มก็น่าจะรับรู้แล้วว่าเป็นทางแบบไม่เป็นทางการครับ ก็น่าจะรับรู้แล้วครับ